บัวลินเป็นลูกสาวของขุนนางตระกูลในเมืองศรีหสะแต่เดิมชีวิตของนางก็ดูเหมือนจะมีความสุขดีไม่ได้ขัดสนอะไร แต่แล้วพอบัวลินอายุได้18ชีวิตของนางก็พลิกผันเพราะบิดาของนางบัวลินถูกทางการจับได้ว่ารับสินบนจากกองโจรที่ออกปล้นชาวบ้าน และเรือสินค้าจนได้รับความเดือดร้อนไปทั่วหย่อมยาต้องโทษหนักจนถึงประหารชีวิตนางบัวลินที่หนีไปพร้อมกับแม่เลี้ยงก็ได้รับความลำบาก
ให้ตายยังไงข้าก็ไม่มีวันทำอย่างที่แกบอกหรอก ท่าน ท่านได้โปรดช่วยข้าด้วยอีหญิงชั่วนี่จะเอาตัวข้าไปขายขัดดอกแลกเศษเงิน อีนางบัวรินแกคิดว่าวันนี้จะหนีข้าพ้นอย่างนั้นเหรอส่วนพวกเจ้าน่ะหลีกไปหาใช่กงการอะไรของเจ้า สามหาวที่เจ้ากำลังเหิมเกริมอยู่ด้วยคือเจ้าหญิงรินลดาราชธิดาองค์สุดท้องแห่งนครศรีหสะ เพียงข้าตะโกนคำเดียวทหารก็จะหิ้วปีกเจ้าจำตรุไม่ได้เห็นเดือนเห็นตะวันทันที เจ้าหญิงรินลดาอย่างนั้นเหรอข้าผิดไปแล้วได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วยเถิดเพคะ จงนำกำไลทองฝังทับทิมของเราไป คงมากพอเป็นค่าไถ่ตัวแล้วห้ามมายุ่งวุ่นวายกับแม่หญิงผู้นี้อีก
เจ้าหญิงลิลดาเสียสละกำไลทับทิมที่ได้รับเป็นของขวัญวันสมโภชจากพระบิดาผู้ล่วงลับเพื่อซื้อตัวของบัวลินให้พ้นจากแม่เลี้ยงใจร้ายที่จงใจขายให้เป็นเมียน้อยของเศรษฐีใหญ่ผู้หนึ่งเจ้าหญิงไม่เคยคิดว่าตนเองเป็นเจ้าชีวิตของบัวลินยกให้บัวลินเป็นทั้งพี่สาวและสหายคนสนิทคนหนึ่งที่ไม่ว่าเจ้าหญิงจะเสด็จไปที่ไหนบัวลินก็จะติดตามไปด้วยตลอด
ตั้งแต่พี่รัตนมาลีกำลังเตรียมได้รับการแต่งตั้งเป็นพระราชินีก็ไม่มีเวลามาสอนเราวาดภาพเหมือนเมื่อก่อนเลยเหงาจัง ถูกต้องแล้วเพคะอีกไม่นานองค์หญิงก็ต้องอภิเษกเพื่อขึ้นเป็นราชินีองค์ต่อไปเช่นกัน ทรงเก็บเวลาที่จะได้เล่นสนุกหรือวาดภาพต่อไปดีกว่า
เวลาผ่านไปหลายปีเมื่อเจ้าหญิงลิลดาเติบโตเป็นสาวแรกรุ่นนางจึงได้รับการแต่งตั้งจากราชินีรัตนมาลีผู้เป็นพี่สาวองค์ใหญ่ให้เป็นว่าที่ราชินีองค์ต่อไป ด้วยความงามที่เป็นที่ลือเลื่องทำให้มีเจ้าชายจากต่างเมืองต่างเที่ยวมาทำความรู้จักอย่างสนิทสนมเพื่อสู่ขอไปเป็นพระชายา ราษฎรต่างก็พากันรักเพราะเจ้าหญิงลิลดาไม่เคยถือตัวไม่เคยใช้อภิสิทธิ์ความเป็นเจ้าหญิงเบียดเบียนราษฎรแม้แต่ครั้งเดียว
ดูสิเพคะเจ้าหญิงลูกไม้พนิกาที่ว่ากันว่าหายากจากเกาะต่างแดนที่พ่อค้าฝากถวายเจ้าหญิงก่อนผู้ใดเห็นว่าปกติแล้วจะไม่ขายง่ายๆ เจ้าไม่น่าไปรับมาเปล่าๆเลยอย่างน้อยก็ควรจ่ายเบี้ยอัดให้เขาเหมือนอย่างที่ผู้คนเขาซื้อกันแบบนี้มันน่าเกลียด แต่ท่านเป็นถึงเจ้าหญิงท่านมีอภิสิทธิ์รับของพวกนี้ได้ก่อนผู้ใด พวกที่ไม่มีเงินตราหรือว่าอำนาจจะแลกเปลี่ยนต่างหากที่ไม่คู่ควรกับของล้ำค่า ถึงต้องขวนขวายหาเงินหรือของแลกเปลี่ยนจึงจะได้มา แต่เราคิดเสมอนะไม่ว่ามนุษย์จะเกิดมาอยู่ในฐานันดรใดก็ล้วนแต่เท่าเทียมกันหมด เราถึงพูดคุยกับทุกคนได้เหมือนกับเพื่อนหรือว่าญาติพี่น้องตัวเองรวมถึงเจ้าด้วยเจ้าก็คือเพื่อนที่เรารักมาก ไม่ว่าเจ้าจะประสงค์สิ่งใดเราก็มอบให้เจ้าได้ทั้งนั้น แม้แต่ตำแหน่งเจ้าหญิงรัชทายาทด้วยหรือเปล่าอุ๊ย หม่อมฉันหยอกเล่นนะเพคะ แต่ถ้าหากเจ้าหญิงประสงค์ที่จะมอบของขวัญให้ข้าจริงข้าขอเพียงดอกบัวที่กำลังเบ่งบานกลางสระตรงนั้นก็พอรีบไปกันเถอะก่อนที่พวกนางข้าหลวงกับทหารจะมารับเรากลับวัง
สระบัวที่อยู่ห่างออกไปจากวังหลวงทั้งเจ้าหญิงลิลดากับบัวลินพายเรือไปด้วยกันจนถึงกลางน้ำขณะที่เจ้าหญิงลิลดากำลังเอื้อมมือเก็บดอกบัวให้กับบัวลินความโกรธเกลียดและอิจฉาริษยาที่เกาะกุมจิตใจของบัวลินมาช้านานทำให้บัวลินฉวยโอกาสผลักร่างของเจ้าหญิงลิลดาตกน้ำเจ้าหญิงที่ว่ายน้ำไม่เป็นก็ค่อยๆจมลงไปอย่างน่าสงสาร
บัวรินบัวรินช่วยข้าด้วยเราว่ายน้ำไม่ได้จะไม่ไหวอีกแล้วเรากำลังจะจม มนุษย์ทุกคนเท่าเทียมกันอย่างนั้นหรือท่านมีพรั่งพร้อมทุกอย่างนับตั้งแต่ลืมตาดูโลกเป็นเจ้าหญิงสูงศักดิ์และอีกไม่นานก็จะนั่งบัลลังก์เป็นราชินีถือครองอำนาจเด็ดขาดดังเช่นที่บิดาของท่านสั่งตัดสินประหารท่านพ่อของข้า
แต่ขณะที่บัวลินกำลังจะพายเรือกลับปรากฏว่าเกิดพายุโหมกระหน่ำทำให้ร่างของบัวลินพลัดตกน้ำตายไปพร้อมกับเจ้าหญิงลิลดาด้วยทันใดนั้นสุวานผู้ถือครองสมุดบัญชีผู้ถึงฆาตก็ปรากฏตัวขึ้นเพื่อทำหน้าที่มารับดวงวิญญาณมนุษย์ทุกคนเมื่อตายกลายเป็นวิญญาณจะมีสิ่งของบางอย่างผุดขึ้นมาด้วยเมื่อต้องเผชิญหน้ากับสุวาน วิญญาณที่บริสุทธิ์ผุดผ่องของเจ้าหญิงลิลดาจะมีขนนกสีขาวที่รวบรวมทั้งความทรงจำในอดีตเมื่อครั้งยังมีชีวิตเอาไว้ กลับกันวิญญาณของบัวลินที่เต็มไปด้วยเศษหินโสโครกยิ่งบาปมีมากเท่าไหร่หินโสโครกนั้นก็จะติดตามตัวมากเท่านั้น
เจ้าหญิงรินดาผู้นี้ยังไม่ถึงความตายเสียด้วยซ้ำนางยังมีอายุยืนยาวเป็นร้อยปีเพราะชาติก่อนนางเป็นเทพธิดาผู้เฝ้าดูอุทยานสวรรค์ มีเนื้อนาบุญสูงส่งแต่เพียงต้องโทษเพราะว่าละสายตาไปแค่ครั้งเดียวจนทำให้ดอกปริชาติหายไปจากอุทยานเท่านั้น
รีบลงมือเข้าเถิดพิสุวานเกิดชักช้าร่ำไรนอกจากโอกาสที่ข้าจะได้ล้างแค้นต้องสูญสิ้นท่านจะไม่มีวันได้หัวใจของข้าด้วย
ตกลงแต่เจ้าต้องไม่ลืมคำสาบานที่ให้ไว้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเจ้าห้ามทำลายดวงวิญญาณของเจ้าหญิงรินดาเป็นอันขาด
มีหนึ่งสิ่งที่ทุกคนหรือแม้แต่พระยมราชไม่เคยล่วงรู้มาก่อน สุวรรณแอบฝึกฝนบำเพ็ญเพียรจนมีวิชาที่ไม่ควรจะมีนั่นคือมีวิชาแปลงอดีตซึ่งก็คือสามารถเปลี่ยนแปลงวิญญาณที่ชั่วให้กลายเป็นคนดีหรือดีกลายเป็นชั่วโดยมีเงื่อนไขบางอย่าง สุวรรณได้นำอดีตที่มีแต่ความดีของเจ้าหญิงลินลดามาแปลงให้เป็นของบัวลินทำให้วิญญาณของบัวลินมีแต่ความขาวสะอาดก่อนที่จะพาวิญญาณไปยังขุมนรกเพื่อรับคำพิพากษาจากเจ้าชายนิรยะตามแผน ระหว่างทางที่บัวลินเดินตามสุวรรณไปก็มองเห็นสัตว์นรกมากมายกำลังทุกข์ทรมานและชดใช้บาปกรรมที่ทำเอาไว้ หนึ่งในนั้นยังมีอดีตบิดาของนางที่กำลังชดใช้กรรมที่ตอนมีชีวิตเคยฉ้อฉลโกงบ้านเมืองรับสินบนจนทำให้คนบริสุทธิ์เดือดร้อนและถูกฆ่าตาย
ท่านพ่อ อย่างนี้ที่ท่านถูกประหารเพราะรับสินบนก็ไม่ใช่เรื่องเข้าใจผิด แต่ท่านทำจริง ๆ หรือนี่ ความแค้นที่ข้าเคยเข้าใจ ข้าเข้าใจผิดไปเองจริง ๆ
เจ้าเงียบซะ แล้วทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นกับภาพเหล่านี้ หากพวกมันรู้ว่าเจ้ามีบาปเป็นชนักเช่นเดียวกัน มันได้ลากเจ้าไปอยู่ด้วยนะ
แล้วที่ท่านบอกว่าจะช่วยข้า ท่านมีแผนอะไรกันแน่ ท่านยังไม่ได้แปลงอดีตของข้าด้วยซ้ำ ยังไงข้าก็ต้องโดนลงทัณฑ์อยู่แล้ว
หากว่าเจ้ายังปรารถนาจะเกิดเป็นเจ้าหญิงเมืองศรีหสะที่พรั่งพร้อมมีความสุข ก็จงทำตามแผนที่วางเอาไว้ และจงจำไว้ด้วยว่าจากนี้เจ้าคือวิญญาณที่ถูกเจ้าชายนิรยะเข้าใจผิด หวังว่าเจ้าจะจำแผนการที่ตกลงกันได้
จากนั้นแผนร้ายของสุวรรณที่ร่วมมือกับแม่มดวาสินีก็ได้เริ่มขึ้นเจ้าชายนิรยะผู้มีหน้าที่รับช่วงต่อมาพิพากษาวิญญาณของบัวลินก็ได้ตัดสินโทษตามบาปที่ทำเอาไว้ แต่เพราะงานในยมโลกที่ค่อนข้างหนักเอาการทำให้สุวรรณฉวยโอกาสนี้ใช้มนต์แปลงอดีตวิญญาณของบัวลินขณะที่ชดใช้กรรมอยู่ในนรกจากนั้นจึงสร้างเรื่องให้ทุกคนเข้าใจผิดว่าเจ้าชายนิรยะได้ตัดสินวิญญาณนางบัวลินผิดพลาดเป็นผลให้พระยมราชต้องรับผิดชอบด้วยการให้บัวลินขอพรได้ถึง2ประการจากนั้นคำสาปที่เจ้าชายนิรยะไม่ได้เป็นคนทำจึงได้เริ่มขึ้นตั้งแต่นั้น ส่วนทางด้านวิญญาณของเจ้าหญิงลีลดาผู้น่าสงสารเมื่อถูกสุวรรณขโมยขนนกที่บ่งบอกถึงความดีไปมอบให้บัวลินแทนนางจึงไม่ต่างอะไรจากวิญญาณเล่ร่อนที่ต้องล่องลอยอยู่ในโลกใบนี้ แม่มดวาสินีพานางมายังปราสาทมืดที่ซ่อนเร้นอยู่สุดขอบป่าหิมพานต์และบังคับให้เจ้าหญิงลีลดาเข้าไปอยู่ในร่างของนางไม้วลินทรอดีตทาสรับใช้ที่นางพลั้งมือฆ่าตายเพียงเพราะพูดจาไม่ถูกหู
โถโถโถเจ้าหญิงน้อยผู้น่าสงสารกลัวจนตัวสั่นเลยหรือนี่ข้าก็ไม่ได้อยากบังคับเจ้าหรอกนะถ้าหากไม่ใช่พระชะตาของเจ้าคือเนื้อคู่ของเจ้าชายนิรยะดวงแก้ววิเศษของข้ายังบอกว่าหากเจ้าสองคนคู่กันความรักของพวกเจ้าจะเป็นพลังโค่นล้มอำนาจของข้าแน่นอนว่าข้าไม่มีทางยอมให้มันเกิดขึ้น เราไม่เข้าใจว่าเจ้ากำลังพูดอะไรแต่ว่าขอถามหน่อยเถิด ในเมื่อเรายังไม่ถึงที่ตายแล้วทำไมถึงต้องทำร้ายกันขนาดนี้พาเรากลับส่งบ้านเถอะนะขอร้องล่ะ อย่าโทษข้าเลยถ้าจะโทษก็จงโทษโชคชะตาหรือว่าเจ้าชายนิรยะจะดีกว่าที่ทำให้เจ้าต้องกลายเป็นแบบนี้เอาล่ะ จากนี้เจ้าจงฟังอีกไม่นานเจ้าชายนิรยะจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์เมื่อถึงเวลาจงทำยังไงก็ได้ให้มันตามเจ้ามาที่นี่ เมื่อข้าปลิดชีพมันได้ เมื่อนั้นเจ้าจะได้รับอิสรภาพ
เมื่อต้องอยู่ในร่างใหม่ความทรงจำเมื่อครั้งที่ยังเป็นเจ้าหญิงลิลดาก็เริ่มที่จะหายไปทีละนิดด้วยเธอทำได้แค่ใช้เวทมนต์ที่มีติดตัวข้ามกลับมายังโลกมนุษย์แวะมาแอบมองพี่สาวของตัวเองรวมถึงหลานสาวอย่างจอมนาลีที่เพิ่งเกิดมา แววตาของทารกน้อยจอมนาลีนางจำได้เป็นอย่างดีว่าเป็นแววตาเดียวกับบัวลินคนที่ทำให้เธอต้องตกเป็นทาสของแม่มดชั่วร้าย ทั้งที่พี่สาวของเธออยู่ตรงหน้าแต่กลับพูดอะไรออกมาไม่ได้จนเวลาผ่านไปความทรงจำเมื่อครั้งเป็นเจ้าหญิงลีลาดาก็ได้หายไป
เจ้าได้เกิดมาเป็นเจ้าหญิงผู้พรั่งพร้อมทุกอย่างสมใจปรารถนาของเจ้าแล้วสินะในขณะที่ข้าต้องทนก้มหน้ารับกรรมที่ไม่ได้ก่อไปอีกนานแค่ไหนก็ไม่รู้
เมื่อความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผยในวันที่สายเกินไปถึงเจ้าหญิงจอมนาลีหรือบัวลินจะรู้สึกผิดที่ครั้งหนึ่งปล่อยให้ความชั่วบังตาทุกอย่างก็สายเกินไปแล้วเช่นเดียวกัน เจ้าหญิงจอมนาลีคลานเข้าไปหยิบเศษชายผ้าของเจ้าชายนิรยะที่เหลือเศษเป็นตอตะโกนางรู้ตัวมาตลอดว่านางหลงรักเจ้าชายนิรยะตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นบัวลินซะด้วยซ้ำ แต่เพราะสิ่งที่ทำอยู่นั้นมาไกลเกินกว่าจะย้อนกลับจึงกลายเป็นตัวนางที่ต้องทำร้ายอีกฝ่ายซะเองพอมาเกิดเป็นเจ้าหญิงจอมนาลีผู้สูงศักดิ์และได้พบกับเจ้าชายนิรยะอีกครั้งความรักนั้นยังไม่เปลี่ยนแปลง
ตอนที่ข้าถูกตัดสินโทษในขุมนรกจนเจ็บปวดจนทำให้ข้าโกรธและกล้าสาปแช่งท่าน มันก็เป็นบาปของตัวข้าเองจริงๆ ท่านไม่ผิดอะไรเลยเจ้าชายนิรยะ มีแต่ข้าเท่านั้นที่ชั่วช้าและสมควรได้รับโทษนั้นแล้ว <laughs> มนุษย์หนอมนุษย์ตอนอยากได้อยากมีก็ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการไม่สนชั่วหรือดี แต่พอได้มาแล้วกลับเสแสร้งทำเป็นละอายใจ น่าสมเพชยิ่งนัก แต่แม่มดอย่างเจ้าก็ไม่ได้ดีไปกว่ามนุษย์อย่างข้าหรอก เจ้าหลอกใช้ทั้งข้าเจ้าหญิงรินลดาแล้วก็ท่านสุวรรณมาตลอด แต่สุดท้ายเจ้าก็ฆ่านางพร้อมเจ้าชายนิรยะอยู่ดี หุบปากนะต่อให้เจ้ายกโทษและคำสาปได้คลายลงพวกมันก็ได้ตายกันไปหมดแล้วทุกอย่างมันสายไปแล้ว <laughs>
ในที่สุด ความจริงก็ถูกเปิดเผยออกมาสักทีข้ารอเวลาที่เจ้าจะสารภาพออกมาเองนานมากแล้ว แม่มดวาสินี
แต่ขณะที่แม่มดวาสินีกำลังหัวเราะอย่างแสกใจเมื่อการล้างแค้นของนางสำเร็จนั่นเองเสียงคุ้นหูที่เรียกขานชื่อของนางก็ต้องทำให้เจ้าตัวชะงัก เป็นร่างของพระยมราชที่ปรากฏกายออกมาให้เห็นใช่แล้วที่ผ่านมาพระยมราชสงสัยในตัวของแม่มดวาสินีมาตลอดเพียงแค่รอเวลาที่จะได้รู้ความจริงด้วยตัวเองเท่านั้น
แหมไม่ได้เจอกันนานเลยนะเพคะพระยมราชของหม่อมฉัน มารับเศษซากร่างของพระโอรสงั้นเหรอเพคะ เดี๋ยวหม่อมฉันจัดแจงใส่พานถวายให้เลย
สุวรรณรู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำกับโอรสของข้าจึงมาสารภาพความจริงหมดแล้วล่ะแต่ที่ข้าไม่เคลื่อนไหวเพราะข้ากำลังรอความจริงจากปากของเจ้าเอง
ทรงทราบความจริงแล้วหรือยังเพคะ ยังไงลูกของท่านก็ตายไปละ อย่าลืมว่าถึงท่านจะเป็นเทพแห่งความตายแต่ท่านก็ไม่สามารถชุบชีวิตใครได้ตามอำเภอใจเช่นกัน ท่านและพระชายาของท่านต้องเจ็บยิ่งกว่าที่ข้าเจ็บเพราะว่าถูกท่านไม่ใยดี
พระบิดาไม่มีความหมายที่จะไปถกเถียงอะไรกับนางหรอกพระเจ้าค่ะจากนี้ให้ข้าจัดการเองจะดีกว่า
แต่แล้วสิ่งที่แม่มดวาสินีคาดไม่ถึงก็ไม่ได้จบแค่นี้เพราะร่างของเจ้าชายนิรยะที่ควรจะถูกเผาเป็นตอตะโกไปแล้วตอนนี้กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมา พร้อมกับสองอาวุธคู่ใจอย่างบงกฎเหล็กกับบ่วงยมบาทที่ตอนนี้มันได้ประสานกำลังรวมเป็นหนึ่งเดียวเป็นบ่วงบงกฎเหล็กสองอาวุธที่ทรงพลานุภาพเป็นหนึ่งเดียวเช่นเดียวกับความรักระหว่างเจ้าชายแห่งขุมนรกและเจ้าหญิงชาวมนุษย์แม้แต่ความชั่วร้ายของแม่มดวาสินียังต้องกลัวเกรง
ไม่จริงนะเจ้าควรจะถูกไฟนรกเผาจนตายไปแล้วนี่ถึงจะมีพลังของเจ้าชายแห่งขุมนรกกลับคืนมาแต่กายของเจ้าก็ยังเป็นมนุษย์ยังไงก็ไม่น่ารอดไม่ใช่หรือไง
เจ้าชิงชังความรักก็เพราะความแค้นแต่ว่าข้าจะพิสูจน์ให้เจ้าเห็นเองว่าพลานุภาพของความรักมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน
ในวันที่ตรีเมฆสูญเสียนางนาลีผลวิชุดาผู้เป็นชายาองค์แรกไปร่างของนางกลายเป็นเมล็ดทองคำให้ตรีเมฆนำไปปลูกเมล็ดนั้นได้เติบโตเป็นต้นไม้สีทองสุกใส ทั้งยังส่งกลิ่นหอมหวานไปทั่วเมืองคนธรรพ์นางนาลีผลที่ได้รับความรักจากเต็มเปี่ยมก่อนสิ้นชีพจะแปรสภาพกลายเป็นผลไม้สีทองนี้ ไม่ว่าผู้ใดได้กินเข้าไปก็จะต่ออายุขัยได้ยืนนานแม้จะถูกทำให้ตายแต่ไม่นานก็จะกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง แต่กฎของผลไม้วิเศษที่เกิดจากนางนาลีผลวิชุดานั้นไม่ได้ชุบชีวิตให้กับผู้ที่กินเข้าไปได้ทุกคนฤทธิ์ของมันจะสำแดงออกมาก็ต่อเมื่อก่อนตายหัวใจของผู้ที่กินผลไม้นั้นเข้าไปจะต้องเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักต่อใครสักคนจนยอมตายแทนได้หรือความเสียสละที่กล้าหาญจนไม่สนใจแม้แต่ชีวิตของตนเอง
แม้แต่ตัวข้าเองก็เพิ่งจะรู้ ก็ตอนที่ข้าดีดพิณสื่อสารกับท่านหัวหน้าคนทันนี่ละโชคดีจริงๆที่ข้าให้ทั้งเจ้าชายแล้วก็แม่จอมมณียากินผลไม้เข้าไปด้วย
ไม่มาชาติหน้าเลยล่ะเจ้าคนทันบ้าข้าก็คิดว่าเจ้าเกิดกลัวหัวหดจนทิ้งให้ข้าต้องตายจริงๆซะแล้ว
<laughs> ก็ระหว่างที่ข้าเปลี่ยนสายพิณอาวุธของข้าอยู่ข้าก็ห้ามเจ้าแล้วนี่ว่าอย่าเข้ามาเจ้าฟังข้าที่ไหนเอาละจากนี้อุดหูไว้นะเพราะว่าข้าจะเริ่มเอาจริงแล้ว
และตรีเมฆที่เพิ่งรอจังหวะอยู่ก็ได้บรรเลงบทเพลงทำนองสังหารเป็นเสียงบาดหูที่ไม่ว่าใครได้ฟังก็ต้องร้อนรนทนไม่ไหว สมองสั่งการอ่อนเปลี้ยไม่มีแรงใช้กำลังหรืออาวุธตอบโต้ต้องลงไปดิ้นทุรนทุรายกองอยู่กับพื้นอย่างทรมานสายพิณที่ใช้ดีดนั้นทำจากเปลือกของผลไม้นาลีผลทองคำเช่นเดียวกันเมื่อนำมาทำเป็นอาวุธจะมีฤทธานุภาพร้ายแรงเกินที่ใครจะต้านทางเดียวที่จะรอดจากเสียงเพลงนี้ได้คือต้องนำเมล็ดนาลีผลมาอุดหูเท่านั้น เหล่าบริวารที่ถูกบทเพลงคนทันสังหารต่างก็พากันล้มตายจนหมดเพราะทนเสียงบทเพลงอาบยาพิษนี้ไม่ได้ เหลือเพียงแม่มดวาสินีที่แม้จะไม่ตายแต่สภาพตอนนี้กลับสะบักสะบอมเกินกว่าที่จะใช้กำลังตอบโต้ นางจึงใช้เวทมนต์พรางกายหายตัวหนีออกไปจากหอคอย
คิดเหรอว่าจะหนีไปไหนรอดนางแม่มดอ่ะรีบจัดการซะสิเจ้าอัปลักษณ์ธนูกรดของข้าถ่วงเวลามันได้แค่เดี๋ยวเดียวนะ
แต่ก็สายเกินไปแล้วเพราะนางโจรมณียาได้ยิงธนูกรดปักเข้ากลางใจของแม่มดอย่างจังไม่พลาดเป้าจนนางเสียหลักเปิดโอกาสให้เจ้าชายนิรยะท่องพระเวท แล้วโยนบ่วงบงกฎพุ่งตรงไปพันธนาการแม่มดวาสินีพลานุภาพของมันแม้จะไม่ประหารฉีกร่างของแม่มดเป็นเสี่ยงๆเหมือนสัตว์นรกแต่มันก็ดึงเอาขุมพลังชั่วร้ายที่ฝังอยู่ในกายของอีกฝ่ายให้ทุรนทุรายจนแม่มดวาสินีไม่เหลือพลังที่จะทำร้ายใครได้อีก
คิดเหรอว่าพอพวกเจ้าทำลายพลังของข้า ความแค้นของข้าจะจบลงแค่นี้ ไม่มีทางหรอกนะเพคะ เอาเลยฆ่าหม่อมฉัน และพาไปชดใช้กรรมในนรกเลยสิฆ่าเลยฆ่าสิ <laughs>
แม้เจ้าจะไม่มีพลังเหลืออยู่แล้วก็ตามแต่ที่ผ่านมาเจ้าลอยตัวอยู่เหนือความทุกข์ยากของผู้อื่นมาช้านานเกินไปถึงเวลาแล้วที่เจ้าจะต้องชดใช้ในสิ่งที่ทำนิรยะจงตัดสินโทษนาง ด้วยประกาศสิทธิ์ของเจ้าชายแห่งขุมนรกเถิด บางทีการที่ต้องติดอยู่ในสถานที่ที่มีแต่ความแค้นและความเศร้าหมองก็คงไม่ต่างอะไรไปจากการชดใช้กรรมในนรกแม่มดวาสินีเอ๋ยในเมื่อปราสาทแห่งนี้เจ้าสร้างขึ้นมาจากความแค้นของเจ้างั้นเราขอสาปให้เจ้าจงมีชีวิตในปราสาทนี้ต่อไปจงดำดิ่งอยู่กับความแค้นและความสิ้นหวังจนกว่าวันที่เจ้าจะสำนึกผิดขึ้นมาและละวางจากความแค้นนี้ได้และปราสาทแห่งนี้จะถูกอสนีบาตผ่าพังทลายเพื่อเป็นการปลดปล่อยเจ้าเอง
เมื่อเรื่องราวทุกอย่างจบลงผู้ที่เป็นต้นเหตุของเรื่องราวได้รับการชดใช้กรรมเจ้าชายนิรยะพ้นคำสาปในสิ่งที่ตนเองไม่เคยก่อถึงอย่างนั้นกลับมีบางสิ่งที่เจ้าชายนิรยะทรงเป็นกังวลคำสาปของแม่มดวาสินีพังทลายลงไปแล้วก็จริง แต่วิญญาณของเจ้าหญิงนิรดาที่อยู่ในร่างของนางไม้วลินทรมานานถึง100 ปีหิมพานต์ก็กลับไม่ฟื้นขึ้นมา
ทำไมแม่นางไม้ไม่สิ วิญญาณของเจ้าหญิงริลดาไม่ตื่นขึ้นมาด้วย ทั้งที่นางก็กินนารีผลเหมือนพวกเรา เฮ้ย อย่ามาแกล้งหลับกันนะ ไม่งั้นข้าจะเล่นงานเจ้าแน่ ฟื้นสิ
อย่าห่วงไปเลยเป็นเพราะคำสาปของแม่มดวาสินีที่ต้องใช้เวลาคลายทางเดียวที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือพาวิญญาณของเจ้าหญิงรินดาที่อยู่ในกายของแม่นางไม้กลับไปอยู่ใกล้ร่างที่แท้จริงให้เร็วที่สุด เรื่องทุกอย่างจบสิ้นแล้วท่านจากบ้านเกิดมานานเหลือเกินกระหม่อมจะพาเจ้าหญิงรินดากลับบ้านเกิดที่จากมาเอง